พระพุทธองค์ประชวรหนักเกิดทุกขเวทนาแรงกล้าแต่ยังดำรงสติสัมปชัญญะมั่นคงทรงอดกลั้นทุกขเวทนาด้วยความอดทนอย่างยิ่งระงับขับไล่อาการประชวรให้สงบลงด้วยความเพียรในอิทธิบาตภาวนาทำให้ข้าพระพุทธองค์ยินดีอย่างมากที่พระพุทธองค์จะมีพระชนยืนนาน เป็นที่พึ่งของเหล่าสาวกและพุทธบริษัทตลอดไปอานน์บัดนี้เราชรลาภาพอายุล่วงเข้าแปดสิบปีแล้วร่างกายของเราสุดโทมเปรียบเสมือนเกวียนเก่าชำรุดที่ซ่อมแซมดามไว้ด้วยไม้ไผ่พอให้ใช้งานได้ชั่วคราวไม่ยั่งยืน อาศัยแต่สมาธิภาวนาพอพยุงค้ำร่างกายให้ดำเนินไปได้เธอจงอาศัยตนเองเป็นที่พึ่งเธดสิ่งอื่นใดที่เป็นที่พึ่งยิ่งกว่าตนเองนั้นไม่มีแล้ว บริเวณปาวารเจดีแห่งนี้เป็นสถานที่สงบเงียบหากบุคคลใดได้เจริญอิทธิบาทสประการและบุคคลนั้นมีความปรารถนาจะให้อายุยืนได้ถึงหนึ่งกับหรือมากกว่านั้นก็จะมีชีวิตยืนยาวได้สมปรารถนา <S <S พระพุทธเจ้าแสดงน,นิมิตโอภาษพูดกับพระอานนท์ หวังจะให้พระอานนทูลขอให้พระองค์มีชีวิตยอยู่ต่อไปเพื่อจะได้แสดงธรรมะสั่งสอนมนุษย์ทั้งหลายได้อีกช่วงระยะเวลาหนึง่งอย่าหวังไปเลยเราจะต้องดลใจพระอานนท์ไม่ให้เขาใจเล่นนิ่งเฉยต่อนนมิตโอภาษนี้ซะแล้ว พะเจ้าผู้ถึงสามครั้งแล้วเราโดนใจใพระอนนท์นิ่งเฉยไว้จนสำแร็จอ,อนนท์เธอจงไปหาที่สงบจเจริญสมาธิภาวนาเธอ จำได้หรือเปล่าเมื่อครั้งที่ท่านตรัสลูและประทับอยู่ที่ใต้ตนโพท่านบอกว่าตราบใดที่พุทธบริษัททั้งหลายยังไม่ตั้งมั่นในพระธรรมทั้งมนุษย์เทวดายังไม่ได้บรรลุมรรคผลและพระพุทธศาสนายังไม่เผยแผ่ภัยารไปทั่วสารทิศแล้วตราบนั้นจะยังไม่ปรินิพาน ถึงตอนนี้ท่านก็สมประสงค์แล้วจงปรินิพานในวันนี้เถิดจะทรงทำประโยชน์แก่สัตว์โลกให้ลำบากต่อไปทำไมพญามารท่านอย่าได้ทุกข์ร้อนวิตกกังวลใจให้วุ่นวายไปเลยนับแต่นี้ต่อไปอีกสามเดือนเราจะปรินิพาน <laughs> ขอให้ท่านรักษาวาจาด้วยเถิด พระพุทธองค์อยู่ดีๆทำไมถึงเกิดเหตุอัศจรรย์แผ่นดินไหวขึ้นมาได้เล่าพระพุทธเจ้าค่ะอานทน์เหตุให้เกิดแผ่นดินไหวนั้นมีแปดประการคือ 1. ลมกำเริบ 2. ผู้มีฤทธิ์บันดาล 3. พระโพธิสัตว์จุติจากดุสิตเทวโลกลงสู่พระคันภี 4. พระโพธิสัตว์ประสูติห พระพุทธเจ้าตรัสรู้ 6. พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมจากกับปวัตนสูตร 7. พระพุทธเจ้าปรงอายุสังขาร 8. พระพุทธเจ้าปรินิพานบัดนี้เราได้ปรงอายุสังขารแล้วต่อแต่นี้ไปอีกสามเดือนเราจกปรินิพานด้วยเหตุนี้จึงเกิดแผ่นดินไหวขึ้น โอ้ขอพระพุทธองค์จงทรงพระชนอยู่ต่อไปอีกจนสิ้นกับหนึ่งเพื่อจะได้โปรดเทพย,ายดาและอนุเคราะห์สัตว์โลกด้วยเธอ ได้จึงมาวิงวอนเราถึงสามครั้งละ่ะพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าผู้ใดจเจริญอิทธิบาทถ้าปรารถนาจะมีชีวิตยืนยาวตลอดหนึ่งกับหรือมากกว่านั้นก็ย่อมกระทําได้ข้าพระพุทธองค์จึงกราบทูลวิงวอนถึงสามครั้งอาน o น์เวลาที่ผ่านมาเราแสดงในมิตโอภาสถึง16ครั้งคือ ที่กรุงราชคฤือสิบครั้งที่เมืองภัยสาลีหกครั้งในครั้งที่สิบหกเราได้แสดงก่อนปรงอายุสังขารที่บริเวณปาวาราเจดีเมื่อครู่นี้ถ้าเธอกล่าวขอในที่ใดที่หนึ่งเราก็จะห้ามเพียงสองครั้งและในครั้งที่สามเราจะรับตามคำขอแต่บัดนี้เราได้รับคำพยามาน ปรงอายุสังขารแล้วสิ่งใดที่ตถาคตได้สละแล้วคลายแล้วละแล้วปล่อยวางแล้วแล้วจะให้นำกลับคืนมาย่อมไม่สมควรอย่างยิ่งอนน์สังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดามีเกิดขึ้นก็ต้องมีดับไปในที่สุดปรินิพานเป็นที่สุดแห่งสุข จะหาสิ่งอื่นใดมาเสมอเหมือนมิได้